สวัสดีครับผมแฟนคลับแฟนเพจ FC สุขุมทุกคน มื้อนี้ก็วันที่ 11 เดือนเมษายนพ.ศ. 2565ครับผม พาแฟนเพจแฟนคลับมาเบิ่งงัวอยู่ตามคอกนะครับมื้อนี้ ใกล้เทศกาลสงกรานต์น่ะ ปีใหม่ ไทยๆเฮาเนาะครับเนาะสงกรานต์นี่ก็ได้ ต้อนรับพี่ต้อนรับน้องเนาะครับเนาะมื้อนี้ก็ได้ ผู้ที่มาเที่ยวสงกรานต์ซื้องัว ไปฝากไปต้อนพ่อต้อนแม่เนาะครับเนาะต้อนพี่ต้อนน้องครับผมมีงัวสาวด้วยครับเด้อ สิมาแนะนำให้แฟนเพจแฟนคลับ FC ของฮั้วเฉ่าเย่า พิจารณาเบิ่งนะครับเนาะมีงัวสาวครับผม เป็นสีบักตาลสุกครับแม่เนี่ย ความสูงอยู่ที่ไล่เลีย140นะครับเนาะ แต่ที่สำคัญก็เป็นงัวสาว บ่ทันผ่านการผสมมา นั่นแหละครับ ความใหญ่ความยาวความสูงนี่ก็บ่ยิ่งบ่ย่อนนะครับเนาะ ที่สำคัญก็เป็นงัวสาวครับผมเป็นแม่บอกแม่พันธุ์ได้ยาวไกลเด้อครับงัวแม่นี่ คุณนะครับในด้านราคาก็เปิดไว้ตรงนี้เลยนะครับเนาะ ในด้านราคาก็เปิดไว้55,000นะครับเนาะงัวแม่นี่นะครับเนาะ55,000ครับผม สาวสำน้อยครับผม ถือใจคนถ่ายคลิปครับงัวสาวแนวนี่ ที่ถือใจว่าอย่างนี้ครับเพราะว่างัวสาวนี่เอาไปเฮ็ดแม่บอกแม่พันธุ์ได้ยาวไกลเลยนะครับเนาะ ไปค้าคอกได้โดนนะครับผมเป็น10 ปีนะครับเนาะ20 ปีก็อยู่ได้ครับผมงัวสาวแนวนี่ คุณนะครับความใหญ่ความยาวความอ่างเพิ่นเรื่องคอเรื่องท้องหลายนะครับเด้อ เป็นงัวครบเครื่องเรื่องมันบ่ดีนะครับเนาะออกสไตล์ว่ามันแท้ไงเฮาเลยครับงัวแม่นี่ ยังบ่ทันผ่านการมีลูก คุณนะครับเชิดดีครับ แข้งขาหน้าขาหลังใหญ่เป็นใหญ่ครับลำตัวยาว เรื่องคอเรื่องท้องหลายนะครับเนาะ ในราคา55,000นะครับเนาะส่งฟรีทั่วภาคอีสานครับ เบิ้งอีกแม่หนึ่งครับผม คุณนะครับบันไทยเพิ่น บันไทยใหญ่ดีนะครับเด้อ บ้าดีนะครับเนาะ ที่สำคัญก็เป็นแม่บอกแม่พันธุ์ในยาวไกลแล้วครับ ทุกตนทุกตัวที่หัวเจ้ายอท้ายทำอยู่เลยครับเด้อขาทกขาถอน หางมกหางดอกหัวเจ้ายอรับประกันให้เลยนะครับเนาะ คุณนะครับ คุณนะครับเรื่องคอเรื่องท้องเพิ่นหลายเนาะครับเนาะ แข้งขาคอคอใหญ่ ใหญ่เป็นใหญ่ครับแข้งขาคอคอเพิ่น มาเบิ่งอีกแม่นึงครับผม สาวสำน้อยเนาะครับเนาะ นะครับสาวสำน้อย แม่นี่อ่างใหญ่ๆอ่างลางเลยครับเด้อ แม่นี่ผ่านการเป็นลำปีมานะครับเนาะแต่ว่าแม่บ่หันบ่เป็นนะครับเด้อ นี่แม่เดียวเนี่ยนะครับเนาะผ่านการเป็นลำปีมางัวอ่างลาง หนา นี่ครับในร้านเปิดไว้ก็35,000ครับผม เปิดไว้นะครับเนาะ35,000ครับแม่นี่ มาเบิ่งอีกแม่หนึ่งพร้อมส่งคือกันนะครับเด้องัวแม่นี่นะครับเนาะเงาหางไง คุณนะครับจีมีดำคอเขาดำ ครบเครื่องเรื่องบดๆนะครับแม่นี่ก็ได้ ในด้านบดๆบ่แพ้ตัวได้เนาะครับเนาะ ในราคาก็เปิดไว้นี่แหละครับมิตรภาพนะครับเด้อ ส่งฟรีทั่วภาคอีสานเนาะครับเนาะคลิปฮั้วเฉาเย่าที่ ออกไปทุกคลิปแล้วครับเด้อส่งฟรีทั่วภาคอีสานเนาะครับเนาะ ผู้ใดล่ะส่งให้ คนไทยคลิปหรือว่าฮั้วเฉาเย่าเนี่ยครับผมส่งให้ฟรีเนาะครับเนาะ ส่งฟรีทั่วภาคอีสานนะครับ แฟนเพจแฟนคลับหลายๆคนก็โอ้ ฮั้วเฉาเย่าคนคือ จะดีแท้ส่งให้ฟรีพร้อม ส่งฟรีทุกคนนะครับเด้อใจดีกับทุกคนเลยนะครับเนาะสำหรับ FC ของฮั้วเฉาเย่าแฟนเพจแฟนคลับเพื่อกันครับผม ส่งฟรีให้ทุกคนนะครับเนาะ มาเบิ่งอีกแม่นึงครับผม อีกแม่นี่ก็เชียงเชื่องนะครับเด้อ ออกสไตล์บามันไทยไงเฮานะครับเนาะแม่นี่ก็ได้หัวเชื่องดีนะครับเด้อหัวแม่นี่ นี่ครับยางมีแต่ยางมาหาคนครับแม่นี่ เปิดไว้ว่าหลายเด้อครับเด้อหัวอ่างใหญ่ๆแล้วนี่ แข้งขาคอเขาลึงคอลึงท้องหลายเป็นหลาย ครบเครื่องเรื่องบดๆนะครับแม่นี่ก็ได้คุณนะครับคอเขาดำ ท้ายที่ขี่งัวให้เบิ้งแถบพันว่า บ่ได้ท้ายขี่งัวเด้อครับให้เบิ้งคอเขาเพิ่นนะครับเนาะนี่ ดำ ลึงคอลึงท้องหลายครับผม ความย่นความย่อนบ่แพ้ตัวได้เนาะครับเนาะลึงคอลึงท้องเพิ่น ในด้านความสูงก็140เนี่ยครับผม บวกลบนิดน้อยเนาะครับเนาะบ่หลายครับผม แต่สิ่งสำคัญก็เป็นงัวสาว ยังบ่ทันผสมนะครับเด้อแม่นี่ก็ได้ ในด้านเฉดสีเพิ่นนี่แดงเป็นแดงครับผม แดงแดงจนเกินแดงดังหนึ่งไรแตงรังสิตนะครับ ยาวดีนะครับเนาะงัวแม่นี่ สเปคของฮั้วเฉาเย่าเลยล่ะครับแม่นี่ก็ได้ คุณนะครับเงาหางเพิ่นยีมีเพิ่นนะครับเนาะดำครับผม ไหลลงมาครับบานครับคุณนะครับหางเพิ่นสิจื้อดินเพิ่นนะครับผม ในด้านหัวนมเพิ่นบานครับ บอกหักไผกับไอหัวนมนะครับแนวนี้ หัวสาวสำน้อยแนวนี้แหละครับหัวนมบ่ทันเคยถูกดูด ก็สิเป็นทรงนี้นะครับเนาะถ้าถูกดูดมาแล้วนี่หัวนมยาวเลยครับเด้อ นี่ของหัวสาวของแท้18 เดือนครับความใหญ่ความยาวยังสิมีหลายเด้อครับเด้อ มีให้เห็นอีกหลายเนาะครับความใหญ่ความยาวความสูงเพิ่นนี่ ลูกที่สามพุ่นนะครับ จังสิเสาใหญ่เสายาวนะครับเนาะ สำหรับงัวสาวแม่นี่ ทุกตัวเลยครับผมทั้งสามตัวนะครับเด้อ ความใหญ่ความยาวความสูงยังมีให้เห็นอีกหลายครับผม คลิปนี้ก็จบไว้เท่านี้ครับผมส่งฟรีทั่วภาคอีสาน คลิปนี้ทั้งสามตัวรับประกันให้แล้วครับเด้อขาทกขาถอน หางหมกหางดอกรับประกันให้ทั้งสามสาวเลยครับเด้อ ผู้ใดล่ะรับประกันฮั้วเฉ่าเย่าคือเก่าล่ะครับ รับประกันให้การันตีให้เนาะครับเนาะ บ่อายตัวได้ครับหนึ่งหัวสาวสามสาวนี่เขาคอก คลิปนี้ก็จบไปเท่านี้ครับผมขอบคุณแน่นะครับ สวัสดีครับผม